วันนี้ชุดเปลี่ยนแบตนะคะ เมื่อวานเปลี่ยนท่อไอเสีย อันนี้เปลี่ยนแบตเตอรี่ อันนี้หม้อใหม่หรือหม้อเก่าฮะพี่แรม อ๋อ อันนี้อันเก่า อันนี้อันใหม่ ไม่เคยเป่าไม่เคยอะไรมันเลยนะนี่ หัวหน้าไม่ล้างให้เนี่ยบอกเป่า
เดี๋ยวก็ถ่ายก็
<laughs> ดูนะ ให้ช่างเป่าให้แล้วนะ มันมองเกิน ใส่หม้อแบตเดินสายไฟ ไฟเลี้ยวด้วยนะ กลัวป้าดอนอันตราย ป้าดอนไปด้วย เดินสายไฟด้วย อันนี้ภูอะไร ภูตะมองเหรอ
ภูตะมอง
ภูตะมองจะเชื่อมภูโกโลนบ้านเรานะ มันจะเป็นแอ่งอยู่ตรงกลาง ข้ามฟากมาก็เป็นภูตะมองของบ้านกกตูม แต่ก่อนหมอลำเราจะตั้งอยู่เดิ่นนี้นะคะ อันนี้เป็นวัดบ้านกกตูมนะคะ สมัยพวกหนูเป็นเด็กๆ นี่ค่ะ ว่าจะมาจุดบั้งไฟตรงหัวโพนนี้ หนังก็ฉายแถวนี้แหละ หนังฉายกลางแปลงอยู่แถวนี้ตะกี้ บรรยากาศดีนะแม่ ขึ้นไปก็เป็นภูเขาเลย แต่ของเขา มันจะมีก้อนหิน ไม่มีก้อนหินเหมือนบ้านพวกเรา ถ้ามีงานก็เอามาจัดอยู่ในทุ่งนานะนี่ รถไม่ค่อยผ่านนะตรงนี้ เดิ่นมันกว้าง เดี๋ยวนี้เขาไปจัดอยู่ข้างหน้าตรงที่ตรงวางตลาดนะ แต่ก่อนตรงนั้นเป็นโรงเรียนไง ก็เลยได้มาจัดอยู่แถวนี้ นี่ไงที่เขาขึ้นจุดบั้งไฟก็จะเป็นตรงโค้ง ตรงจอมปลวกตรงนี้นี่ค่ะเนี่ย ตรงนี้จุดบั้งไฟ <laughs> สมัยพวกหนูเป็นเด็ก เดี๋ยวนี้ค่ะไปจัดอยู่ตรงโรงเรียนแล้ว เพราะว่าโรงเรียนย้ายออกไปอยู่ข้างนอกแล้วก็ไปจัดอยู่ตรงตลาดเราเนาะ ค่ะ โอ้ย อันนี้มะม่วงแก้ว ดกเลย ม่วงแก้ว ม่วงกสอ ต้นผักหวาน เดี๋ยวเลาะดู อ๋อ อันนี้ต้นเสียนท้อ มีต้นอะไรมั่ง เดี๋ยวเดินดูหลังวัดพระอาจารย์ก่อน เสียนท้อเขาก็มี แต่เราไม่เคยมา เราก็ไม่รู้ ต้นมะเม่า ใช่ไหม ต้นมะเม่า ต้นสะเดา มีครบหมดเลย อยู่ข้างในจะมี อันนี้ต้นอะไร มะหว้าเหรอ ลูกอะไรดำๆ นี่ ท่านพระครู ลูกอะไรดำๆ นี่ หมากหว้าบ่ ลูกอะไรคะ กินได้ไหม
กินบ่ได้
เอ้า
มันเป็นไม้ป่า มันก็ซื้อมัน
<laughs> เหมือนจะกินได้ เดินหาแต่ของกินนะ หนูก็ไม่ค่อยได้เดินมาทางนี้นะ มาแค่นี้ก็โค้งเข้าไปหลังบ้าน เดินบ้านเขามันกว้างนะคะ บ้านกกตูม บ้านเรานะมันแคบ นู่นภูเขา มีหลายลูกผักหวานเขานะ มีหลายลูกนะ เดี๋ยวนี้เขานิยมเอาผักหวานมาปลูกในบ้านแล้ว ไม่ค่อยได้ขายนะ ถ้าเอาอะไรมาขายก็ ถ้าบอกว่าเป็นของพระอาจารย์นะ พวกอันนี้เขาถึงจะช่วยซื้อนะ ช่วยซื้อค่ะ ถ้าเกิดว่าผักหวานบ้านเรานี่เขาก็ปลูกเอง อย่าหยอกกัน เดี๋ยวหนูจะต้องไม่ได้เฝ้าแล้ว เดี๋ยวเดินเล่น ให้ช่างซ่อม เดี๋ยวเข้าไปเล่นในบ้านก่อน เดี๋ยวเสร็จค่อยมาเอา อย่าทะเลาะกัน โอ้ บอกให้เฝ้าอยู่รถ เฝ้าอยู่รถ ซ่อมรถบ่ะ แน่ นั่น ดังจัง ไฟเลี้ยวออกไหม หลอดไฟตายไหม <laughs> อย่าทะเลาะกัน อู้ เก่งด้วยอีสามนี่ก็ อีดำจะแปลงร่างแล้วนะ ถอดตาออกแล้ว ไปหาอีตาอันตีเสพมาได้มื้อนี้นะ ที่มาขายอยู่บ้านเฮานี่เด้ คนสกลนะ ไปเห็นเฮือนซานแล้ว โอ้ ละเอ็ดเป็นเบิดจุอัน
อยู่บ้านเลย
บ้านโพนทอง โพนทองโคกสีเฮานี่นะ
แต่บ้านโพนทอง
เออ ลาวเอ็ดเป็นเบิดจุอันแม่ ไปเห็นเฮือนแล้วว่าได้การให้น้องเจ้านี่วะ ออกได้ไหม มันคาอะไร มาเอารถ มันตกแล้ว มีมางออกมันจะแล้ว ตัวอะไรมันน่ะนะ
มีเลย
มาด้วย อันนี้ก็มาด้วย วิ่งตามจนถึงห้วยบงอะ ไม่จอดเอาก็ยังไงอยู่ สงสารมัน มันอยากมา มันเอาออกไม่ได้บอก
มันติดอย่างเดียว
ยกขึ้นอีก มันเข้าไม่เข้าล็อกตรงนั้นน่ะ เกะกะเกิบนี่บ่ออกมา ขอโทษเด้อ เดี๋ยวเกิบออกให้ อะไรตัวนั้นมันออกแล้วเหรอ
ออกแล้ว โอ้ย
20 ปี คิดว่าไม่ขุลงนะ